ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ฌานสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า เมื่อใด ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาหนึ่ง มีศีลหนึ่ง เป็นพหูสูตรหนึ่ง เป็นธรรมกถึกหนึ่ง เข้าไปสู่บริษัทหนึ่ง แกล้วกล้าแสดงธรรมแก่บริษัทหนึ่ง ทรงวินัยหนึ่ง อยู่ป่าเป็นวัตร และอยู่ใน เสนาสนะอันสงัดหนึ่ง ได้ฌานสี่ อันมีในจิต ซึ่ง เป็นเครื่องอยู่เป็นสุข ในปัจจุบัน ตามความปรารถนา ได้โดยไม่ยาก ได้โดยไม่ลำบากหนึ่ง ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ใน ปัจจุบันหนึ่ง เมื่อนั้น เธอจึง ชื่อว่าเป็นผู้ บริบูรณ์ด้วย องค์นั้นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล จึงชื่อว่าเป็นผู้ ก่อให้เกิด ความเลื่อมใส รอบด้าน และเป็นผู้บริบูรณ์ ด้วยอาการทั้งปวง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกาย ทัศกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ ข้อที่แปด หน้าที่สิบสาม พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญา ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้รู้ได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ก็จะทำให้เรามีความสงบใจ เมื่อมีความสงบใจนั่นแหละ เป็นเรื่องของความสุข เพราะถ้าใจเรายังฟุ้งซ่าน ประสบกับปัญหามากมายที่เป็นความทุกข์ แต่ถ้าเราได้ ฟังพระธรรมแล้ว ชีวิตเราก็จะมีความสุข